แพรว The Jet Set
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมลูกแก้วกรกมลชิตพงศ์ค่ะ แน่นอนนะคะกับช่วงนี้ Luxury Wow ค่ะลูกแก้วจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวความหรูหราอลังการระดับ High-end นะคะที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยร้องว้าวไปกับเราค่ะ และตอนนี้นะคะลูกแก้วก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ในงาน Siam paragon The Enchanted of World Jewelry Showcase นั่นเองค่ะ พามางานเพชรแบบนี้นะคะ รับรองว่าต้องมีเครื่องเพชรสุดพิเศษมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอน ตามลูกแก้วเข้าไปในงานเลยค่ะ งาน Siam paragon The Enchanted World of Jewelry Showcase ได้รวมแบรนด์เครื่องประดับชั้นนำระดับโลก และร้านเพชรระดับ World Class ของไทยที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียเอาไว้ถึง ยี่สิบ ร้าน แต่ละร้านก็ล้วนแต่เป็นแบรนด์เพชรและจิวเวลรี่ชั้นนำ ซึ่งได้รังสรรค์ผลงานระดับ Masterpiece ชิ้นพิเศษขึ้นมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ ภายใต้คอนเซปต์ The Beauty of Nature ถ่ายทอดความมหัศจรรย์สุดเลอค่าแห่งธรรมชาติ โดยได้เนรมิตให้ห้องบอลรูม โรงแรมสยามเคมปินสกี้ ให้กลายเป็นป่าแห่งมนตรา พร้อมกาล่าดินเนอร์สุดหรู ชมแฟชั่นโชว์เครื่องเพชรและจิวเวลรี่สุดอลังการมูลค่ารวมกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท โดยในงานนี้ได้รวบรวมเอาร้านเพชรชั้นนำมาอยู่ในงานมากมายหลายร้าน ไม่ว่าจะเป็นซินเซียจิวเวลรี่ เจมส์พาวิเลียน เอส ที Diamond Design เรียกว่าขนกันมาทั้งห้างเลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ชมคะอีกสักครู่หนึ่งค่ะ เราจะได้พบกับความงามของเครื่องเพชรนะคะ จากแฟชั่นโชว์จากเหล่านางแบบและก็ดาราชั้นนำค่ะ นั่นก็คือคุณเจนนี่อัศวเหม และคุณใหม่ดาวิกาโฮเน่นั่นเอง ซึ่งเครื่องเพชรทั้งสองชุดนี้นะคะลูกแก้วจะมาให้คุณผู้ชมได้สัมผัสอย่างใกล้ชิดเลยละค่ะ เมื่อสักครู่นะคะเราได้เห็นคุณเจนนี่เนี่ยเดินแบบชุดเครื่องเพชรสุดหรูอลังการไปแล้ว ตอนนี้ค่ะลูกแก้วอยู่กับคุณปิยะอัจฉริยะศรีพงศ์นะคะ ผู้บริหารจากเจมส์พาวิเลียนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
เรียนถามคุณปิยะนิดนึงค่ะว่าเครื่องประดับชุดนี้นี่มีชื่อว่าอะไรคะ
เอ่อชื่อ Fancy Queen ครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีแรงบันดาลใจมาจากอะไรบ้างคะ
คือแรงบันดาลใจเนี่ยเกิดจากเอ่อ ความสง่างามนะครับของของผู้หญิง
อืม ค่ะ
ที่แบบว่าดุจเหมือนเป็น queen ทั้งหมดเป็นเพชรนะครับที่เจียระไนมาเป็นพิเศษนะครับ
นี่ ค่ะ อืม
อย่างเส้นด้านในเนี่ยเราจะเริ่มต้นที่เจ็ดกะรัตนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็น shape กลม
อืม
แล้วก็ไล่เรียงกันไปเนี่ยแต่ละ shape เนี่ยก็จะแตกต่างกันนะครับเพราะว่าผมมองว่าบุคลิกของผู้หญิงแต่ละท่านเนี่ยก็จะแตกต่างกัน
อืม อ๋อแตกต่างกันด้วยค่ะ อืม อ๋อ
นะครับ ส่วนเอ่อด้านนอกเนี่ยดีไซน์ของเราเนี่ยก็จะเป็นหยดน้ำ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งบ่งบอกความสวยสง่านะครับ
อื
โดยพื้นฐานเนี่ยการจับเพชรขนาดพวกนี้มาร้อยเรียงกันเนี่ยไม่ธรรมดาใช้ความยากมากพอสมควร
ม ค่ะ อืม อื ม
กับอีกอย่างหนึ่งก็คือมูลค่าของเขาอะครับ
อืม ค่ะ สอบถามเลยค่ะ มูลค่าประมาณเท่าไหร่คะ
เอ่อรวมกันแล้วก็ประมาณสักสองร้อยสามสิบห้าครับ
สองร้อยสามสิบห้า
ครับ
คุณผู้ชม ว้าวไหมล่ะคะ โอ้โฮ แล้วนี่มีคนสนใจสั่งซื้อบ้างหรือยังคะ มีคนแอบจองบ้างหรือยังคะ
เอ่อ มีคนสอบถามเข้ามาเยอะครับก็รอดูอยู่ครับว่าจะเป็นของใครนะครับ
อืม อืม และคราวนี้นะคะเราก็มาดูเครื่องเพชรชุดที่คุณใหม่ดาวิกาใส่กันบ้างค่ะ และลูกแก้วนะคะก็อยู่กับคุณบุภากิ่งชัชวาลค่ะ ผู้บริหารจากซินเซียจิวเวลรี่ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณบุภาคะอยากสอบถามถึงแรงบันดาลใจของเครื่องประดับชุดนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ เมื่อกี้เราพูดกันไปถึงชื่อของคอลเลกชันแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
The Supremacy of the Nature นะคะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นคือมาจากธรรมชาติโดยแท้
ค่ะ
นะคะ ความสวยงามของอัญมณีเนี่ยมันหาที่เปรียบไม่ได้ เพราะทุกเม็ดในโลกนี้ไม่มีอะไรที่เหมือนกันเลยนะคะประกอบกับแรงบันดาลใจที่เราพยายามสอดแทรก
อืมค่ะ
อย่างชุดคอลเลกชันของน้องใหม่ดาวิกาเนี่ย
ค่ะ
เราพยายามใส่ความเป็นธรรมชาติคือเพชรบวกกับผีเสื้อ
อื
คือทุกอย่างเป็นเกิดขึ้นมา
ม
เอ่อ เป็นที่เราไม่สามารถที่จะสร้างสรรค์ได้ มันเป็นความงามที่เหลือเชื่อจากธรรมชาติโดยแท้
ค่ะ อืม สำหรับคอลเลกชันนี้นี่มีความพิเศษยังไงบ้างคะ
ก็เราใช้เพชรถึง สามร้อย กะรัต
สามร้อยกะรัตค่ะ
นะคะเพื่อจะให้ชุดนี้เป็นชุดที่พิเศษสุดสำหรับค่ำคืนนี้ แล้วก็ประดับด้วยผีเสื้อซึ่ง
อืม ค่ะ
สามารถถอดไปใช้กับเครื่องประดับชิ้นอื่นได้นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะไปด้วยกันได้อย่างสวยงามที่สุดค่ะ
อืม สามารถถอดไปใช้ได้ด้วยนะคะ อืม
และเพชรที่ใช้ทั้งหมดเป็นเพชรคุณภาพไม่มีสีคือไร้สีสวยสะอาดบริสุทธิ์ค่ะ
อืม เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะกับความหรูเลิศอลังการของเครื่องเพชรที่ลูกแก้วนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ สัปดาห์หน้าจะมีเรื่องราวอะไรมาให้ว้าวกันอีกต้องคอยติดตามกันนะคะ ส่วนช่วงหน้าค่ะพี่หนิงสไลฉันและแขกรับเชิญคนพิเศษรอให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอยู่แล้วพักสักครู่ค่ะ
Proud, the jet set.